สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็ช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์นะ ใช้เบอร์เดียวกันนะคะ หนูให้ชมช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ พี่ๆคะก็วันนี้นะคะเช้ามานะเป็นพระเลี่ยมทองทั้งหมดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงสายนะคะ หนูจะปล่อยรายการพระที่ ไม่ใช่เป็นรายการพระเลี่ยมทองนะ พระทั่วไปที่หนูขายนะ ก็ขออนุญาตนะซูมโดยรวมก่อนนะคะ เราจะเห็นข้างหน้านี้เป็นปลั๊กไฟนะ จะเอ๊ะอะไรขาวๆ ปลั๊กไฟนะพี่นะ เพราะว่าหนูต้องใช้ดวงไฟนะคะ ก็ มีประมาณนี้นะคะ สี่แถวนะ เดี๋ยวเรามาซูมกันเลยนะคะ เรามากันที่องค์แรกนะคะ เป็น พระประธานพรนะคะ หลวงปู่ดู่วัดสแก เลี่ยมกรอบทองแท้ทุกใบนะคะ ต้องแจ้งตรงนี้นะ เลี่ยมกรอบทองคำแท้ทุกใบ นี่ ส่วนใครจะซื้อห่วงนะคะ มีห่วงขายต่างหาก นะคะพี่นะ เหรียญประธานพรหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ ยกซุ้มนะ เลี่ยมกรอบยกซุ้มนะ พระสวยๆนะคะ วันนี้บอกเลยว่ามีพระแปลกๆเยอะนะ แล้วซึ่งหนูก็ไม่รู้จักก็เยอะนะคะ ต้องแจ้งตรงนี้นะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระนะคะ ปิดตา หลวงปู่โตะนะคะ รุ่นสองนะ จัมโบ้มีนะคะ ปิดไปแล้วนะคะ ปิดไปแล้ว อันนี้เป็นรุ่นสองนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีนะคะ หายนี้ไม่ได้ไปหาไปไหนเลยนะพี่จริงๆ เมื่อวานไปดูพระด้วยนะคะ แล้วก็ ไม่ไหวนะคะ ไม่สบายนะ จริงๆปกติหนูจะไลฟ์พระทุกวันนะ ถ้าไม่ติดธุระจริงๆนะ วันนี้นะน่าจะอัดไปสองคลิปนะคะ สองคลิป รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ พระครูไพศาลวิริยกิจนะคะ นิยมนะ เขียนว่านิยม รุ่นแรกนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกยกซุ้มนะคะ คือเราได้มานะคะ หลากหลายรายการอย่างที่บอกนะ ก็เจอนะคะ ก็เหมามานะคะ เหมามา รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะ ไม่มีห่วงสักรายการนะคะ พี่นะ หมดห่วงนะ ใช้คำนี้ แป๊บเพลงก็คือหมดห่วงนะ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะ นี่ หนูไม่ทราบว่าไฟเนี่ยอ่ะเพราะตอนแรกหนูกระจายให้ทั่วนะอ่ะตอนนี้เอามาตรงจุดเดียวกันนะ ชัดเจนนะคะ ไม่มืดนะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ ครูบาศรีวิชัยนะคะ เหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะ อย่างที่บอกนะ พระไม่ดีไม่มีใครเอามาเลี่ยมนะพี่นะ อันนี้คือพระแท้พระดีนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ลูกค้านะ คนที่เลี่ยมเจ้าของพระนะ เขาก็ต้องมั่นใจแล้วนะคะ พี่นะว่าพระเขาดีนะ นี่ด้านหลังเป็นโอ้ยขอประทานอภัย ด้านหลังเป็นพระธาตุดอยสุเทพนะคะพี่นะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระกีบบัวนางกำแพงนะคะ กีบบัวนางกำแพงยกซุ้มนะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ทองคำแท้ทุกใบนะ แล้วตอนนี้นะ หนูยังขายราคาเดิมนะ แจ้งตรงนี้นะคะ ทองคำแพงมากนะคะ ยิ่งเมื่อวานนะ ขึ้นไปเกือบ ห้าหมื่นห้าพัน นะคะพี่นะ เกือบนะ ห้าหมื่นสี่พัน กว่าๆนะ เมื่อวานดูนะ วันนี้ลงนะคะ แต่หนูยังขายราคาเดิมนะคะ อันนี้มีห่วงนะคะ ย่าโมนะคะ ย่าโม ท้าวสุรนารีนะคะ ย่าโมนะรายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ อ่า อันนี้หลังแบบนะคะ รายการนี้หลังแบบนะ ใครอยากได้รายการไหนหรือว่าสนใจรายการไหนทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามราคากันได้นะคะพี่นะสำหรับรายการพระเลี่ยมทองนี้สามารถผ่อนได้นะคะ ให้หมดภายในหนึ่งเดือนนะ แต่ว่าอ่า แล้วแต่พี่นะ พี่จะแบ่งเป็นกี่งวดนะคะ แต่ว่าสมมุติราคาพระ แปดพัน พี่ต้องมาจำหนูก่อนครึ่งหนึ่งนะ สี่พัน นะคะ เพราะว่าพระมีต้นทุนสูงนะคะ ต้องแจ้งก่อนนะ แล้วให้หมดภายในหนึ่งเดือนนะคะ พญาพิชัยดาบหักนะคะ เมื่อวานเห็นคุณเพชรว่าลูกค้าจะเอาสามเดือนนะคะสามเดือนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ให้นะคะ เพราะว่าอันนี้ราคาเราคิดราคาสดหนึ่งเดือนนะคะสามเดือนก็ต้องมีบวกไปนะคะเป็นดอกเบี้ยนะ ก็เป็นธรรมดานะคะพี่นะซื้อของผ่อนทั่วไปเรายังเสียดอกนะ อันนี้ยกซุ้มพญาพิชัยดาบหักของหนูนะคะถ้าผ่อนอย่างที่บอกนะคะหนูพี่ต้องมาจำหนูมาครึ่งหนึ่งของพระนะ แจ้งไปแล้วนะคะ รายการนี้ไม่ทราบที่นะคะคล้ายๆนางพญานะ แต่ไม่แน่ใจนะคะใส่ไม่ทราบที่แล้วกันนะคะ ผ่อนพระต้องผ่อน มัดจำเลยทันทีวันที่รับเอานะหมายถึงว่าวันนี้พี่ปิดพี่พระแปดพันพี่โอนมาให้หนูก่อนครึ่งหนึ่งนะคะสี่พันนะแล้วที่เหลือก็ให้หมดภายในหนึ่งเดือนนะคะ รายการถัดมานะคะเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะวัดคงคารามนะคะนี่เหลี่ยมทองสวยๆแบบนี้เลยนี่เหรียญคมๆลึกๆนะคะพี่นะ ด้านหลังนะคะยันอักขระสวยงามชัดเจนนะคะ ถัดมานะคะเป็นเหรียญนะคะ อ่าอันนี้นะคะ วัดคงคานะคะ พระกุมมเทวาอันนี้หนูใส่ไม่ทราบที่แล้วกันนะคะ นะโมพุทธายะ อยู่ในแถวที่สองนะคะแจ้งมาด้วยนะคะ ปิดตานะคะ หลวงปู่จีนนะคะแข้งหมอนนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระนะคะ เหรียญรุ่นแรกนะคะหลวงพ่อโอภาสีนะคะ อ่าอันนี้น่าจะเป็น สักครู่นะคะ เป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อพุ่มนะ วัดบางโคนะคะเหรียญหลวงพ่อพุ่ม ยันนะคะสวยงามชัดเจนนะคะ อ่าอันนี้นะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะหลวงพ่อภาษีนะ นี่ตัวหนังสือนะคะสวยงามชัดเจนคมชัดลึกนะคะรายการถัดมานะคะเป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อจาดนะ หน้าพระเนื้อกระไหลทองนะคะเลี่ยมกรอบทองคำนะคะ รายการนี้มีห่วงมาให้ด้วยนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ นี่ ถัดมานะคะเป็นรายการนะคะเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะเหรียญผ่าปากหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ เลี่ยมกรอบยกซุ้มนะคะ นี่แล้วขอบด้านข้างกรอบสวยงามนะคะลายสวยงามนะ นี่เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ รายการถัดมานะคะ พระครูวิทูลนะคะเป็นเหรียญปี สองสี่สามศูนย์นะคะสองสี่สามศูนย์นะ ด้านหลังนะคะยันนะคะอักขระสวยงามชัดเจนนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ อ่าหนูใส่ไม่ทราบที่แล้วกันนะคะ สองสี่ห้าเก้านะคะปีลึกมากนะคะปีพระเก่ามากนะคะสองสี่ห้าเก้านะ นี่ยกซุ้มนะคะเลี่ยมกรอบยกซุ้มนะ รายการถัดมานะคะ สองสี่หกสี่นะคะโอ้โหพระโคตรเก่า เป็น พระพรหมนะคะมุนีนะเนื้อทองคำนะคะ อ่าอันนี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่นะปีสองสี่หกสี่นะคะ พระพรหมมุนีนะคะ เลี่ยมกรอบทองคำแท้ทุกใบรายการนี้มีห่วงให้ด้วยนะคะ รายการนี้มีห่วงนะ รายการนี้น่าจะเป็น อ่า รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อม่วงนะคะ วัดบ้านทวนนะ นี่เหรียญคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่นะ ดูเอานะคะ นี่ไม่มีห่วงนะ หนูจะพยายามบอกนะคะ รายการไหนมีห่วงนะ นี่ตัวหนังสือคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบยกซุ้มมาให้แล้วนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฝั้นนะคะ อัจฉโล เนื้อเงินลงยานะคะ แล้วก็เลี่ยมกรอบทองคำแต่นะ พระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ อ่า ขออนุญาตพลิกด้านหลังนะคะ สองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ เหรียญสวยนะ ลงยานะคะ ลงยา ถมยา ลงยานะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระโสธรสองหน้านะคะ โสธรสองหน้า อย่างที่บอกนะคะ เผื่อใครไม่ได้ฟังคลิปตั้งแต่ต้นนะคะ ใครจะผ่อนพระนะคะ ก็ให้พี่มาจำนะคะ มาครึ่งหนึ่งนะ ณ วันที่ปิดพระนะ แล้วที่เหลือก็ผ่อนนะคะ ภายในหนึ่งเดือนนะคะ ให้หนึ่งเดือนนะ เครดิตหนูให้ได้แค่หนึ่งเดือนนะ สดหนึ่งเดือนนะคะ พี่นะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นท่านท้าวเวสสุวรรณ นี่ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ นี่รายการนี้มีห่วงมาให้ด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลังยันยุ่งนะคะ พระปิดตาหลังยันยุ่ง โอ้โห พระสวยนะคะสำหรับรายการนี้ มีห่วงทองคำมาให้ด้วยนะคะ อันนี้พร้อมขึ้นคอแล้วนะพี่นะ มีห่วงให้เรียบร้อยนะคะ หลังยันยุ่งนะคะ น่าจะเป็นหลวงพ่อทับวัดอนงนะ อ่า อันนี้เหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ เมื่อสักครู่นี้เป็น หน้าเนื้อกระไหลทองนะคะ อันนี้เป็นเนื้อ ทองแดงนะ น่าจะลมดำนะคะ เหรียญพ่อจาดมีสององค์นะคะ ก็จะได้แจ้งมาว่าเป็นรายการไหนนะคะ พี่นะนี่ เหรียญคมๆลึกๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่หมุนนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนนะ อืม เอาจริงๆเหรียญหลวงปู่หมุนนี่เป็นเหรียญที่คมสวยนะ กี่เหรียญก็ช่างนะนี่ หน้าพระคมสวยมากนะคะ ตาจมูกปากนี่คมนะ ตาเม็ดตานี่เป็นแบบ ตาเป็นเม็ดเปลือกตาชัดเจนนะคะ อายุหนึ่งร้อยสามปีหลวงปู่หมุนนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระเอ่อหลวงปู่โต๊ะนะคะ หลวงปู่โต๊ะ มีห่วงนะคะสำหรับรายการนี้ ถัดมานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เช่นเดียวกันนะ เป็นหลังยันยุ่งนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระไม่ทราบที่นะคะ มีห่วงให้ด้วยนะคะสำหรับรายการนี้ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อท่านเขียวนะคะ มีห่วงนะสำหรับรายการนี้นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะคะ วัดท้ายน้ำนะ ปีหนึ่งห้านะคะ ถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อท่านนุ้ยนะคะ อายุ เจ็ดสิบแปด ปีนะคะ เป็นเหรียญปี สองสี่เจ็ดเก้า นะคะ สองสี่เจ็ดเก้า นะ โห เหรียญโคตรเก่านะ ถ้าพี่ถามพระนะคะ ก็ ถ้าหนูไม่ได้พิมพ์ไปก็แจ้งตรงนี้นะคะ ว่าขอเวลาสักครู่นะคะ เนื่องจากว่าหนูต้องเปิดดูราคาทุนนะคะ อาจจะยังไม่ได้ตอบทันทีนะ รอสักครู่นะคะ อ่า อันนี้นะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่ พระไม่ได้แกะกรอบนะ ต้องแจ้งตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าบางท่านนะคะ ให้หนูแกะกรอบนะ คือหนูเหมามาแบบไหน หนูก็ขายแบบนั้นนะ ไม่ได้แกะนะคะ ไม่ได้แกะ รายการถัดมานะคะ หลวงพ่อช้างนะคะ วัด วัดเขียนเขตนะคะ หลวงพ่อช้าง วัดเขียนเขตนะคะ ที่ระลึกนะคะ ในการสอนนักธรรมนะคะ โอ้โห สองสี่เจ็ดสามนะคะ เหรียญเก่านะ ยันอักขระนะคะ ชัดเจนนะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ เนื้อทองแดงลมดำนะ นี่รายการนี้มีห่วงนะคะ พี่นะ พร้อมขึ้นคอนะคะ หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ ตัวหนังสือนะคะ เป็นแท่งคมนะคะ ชัดเจนนะรายการถัดมานะคะ เป็นพระหลวงพ่อ อ่า อันนี้น่าจะเป็นพ่อแก่นะคะ พี่นะ ที่ระลึกนะคะ ในการไหว้ครูนะคะ ปีหนึ่งสามนะคะ พ่อแก่นะ ที่ระลึกในการไหว้ครู ที่บ้านมีนะคะ บ้านปู่นะ เนื่องจากว่ามีคณะปีพาทนะคะ มีพ่อแก่อยู่ รายการถัดมานะคะ เป็นพระไม่ทราบที่นะคะ มีห่วงนะคะ รายการนี้ ก็ใครมีไลน์แล้วกันนะคะ พี่แคปรูปมานะคะ แคปรูปมาเพราะหนูไม่ทราบที่หลายรายการนะคะ ก็อย่างที่บอกนะ แต่ว่าโทรมาก็ต้องบอกพิกัดนะคะ ว่าอยู่ใกล้ๆพระอะไรนะ เนื่องจากว่าไม่ทราบหลายองค์เลยนะคะ วันนี้หน้าพระมาแปลกๆเยอะนะคะ อันนี้หลวงพ่อเงินนะคะ มันจะเป็นพิมพ์นิยม บี นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระโสธรนะคะ เงินทองนาคนะคะ สามกษัตริย์นะ เลี่ยมนะคะ อันนี้เลี่ยมกรอบทองคำแท้นะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะคะ หลวงปู่ฤาษีลิงดำ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่บอกนะคะ ขออนุญาต วันนี้หนูไม่พูดรายละเอียดเยอะนะคะ มัน มึนๆอื่นๆอยู่นะพี่นะ ไข้ยังไม่หายดีนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระเหรียญนะคะ หลวงพ่อท่านนุ้ยนะคะ ปีเจ็ดแปดนะคะ อายุครบ เจ็ดสิบแปด ปีนะคะ รายการถัดมานะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ รายการสุดท้ายนะคะ ก็ นอกนั้นก็จะเป็นพวกเครื่องรางนะคะ เครื่องรางนะ เป็นพวกเขี้ยวเสือนะคะ พี่นะ แล้วก็ตะกรุดนะคะ อ่า รายการถัดมานะคะ ตะกรุดนะคะ เดี๋ยวเราต้องขยายซูมออกนะคะ เนื่องจากว่าตะกรุดมีขนาดใหญ่นะคะ ตะกรุดหลวงปู่ศุกร์นะคะ พี่นะนี่ อืม สวยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหนุมานนะคะ หนุมานหลวงพ่อสุน มีห่วงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หนุมาน นี่ดูพุทธศิลป์นะคะ สวยงามนะ แกะนะคะ แกะด้วยมือนะพี่นะนี่ รายการถัดมานะคะ เป็นพระไม่ทราบที่นะคะ เป็นงาแกะนะพี่นะ ถ้านั่งเหมือนหนุมานนะ แต่หน้านี่บอกก่อนเหมือนเป็นพวกพระพิฆเนศนะคะ พี่นะ หนูก็ไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรนะคะ มีห่วงนะคะ งาแกะนะ งาแกะช่ำๆวาวๆแบบนี้เลยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเขี้ยวเสือนะคะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อนกนะ นี่ดูรอยจานพุทธศิลป์ สวยงามมากนะคะ ต้องบอกก่อนนะนี่ โอ้โห สวยนะคะ นี่ดู มีรอยจานนะคะ ทั่วองค์เลยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน เขี้ยวใหญ่นะคะพี่นะ น่าจะประมาณ เอ่อ ต้องขอประทานอภัยนะ หนูไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดวัดมานะ เอาเป็นว่าฝ่ามือ อ่ะ เหมือนกันนะ ทั้งหมดนะคะ สามเขี้ยวขนาดเท่ากันนะคะ เขี้ยวใหญ่นะ ต้องแจ้งก่อนนะคะ นี่เราดูรายการถัดมานะคะ อันนี้หลวงพ่อปานนะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะ หลวงพ่อปาน เนื่องจากว่าหลวงพ่อปานมีสององค์นะคะ พี่นะ เผื่อลูกค้าท่านไหนโทรมาถามราคานะคะ แล้วหนู บางท่านนะคะ ก็หลายท่านเยอะเลยนะคะ ที่ทำลายไม่เป็นนะ ซื้อผ่านโทรศัพท์นะคะ ด้วยการโทรนะ เยอะมากนะคะ ต้องแจ้งนะ เพราะว่าพี่บางท่านที่เล่นไลน์นะ ไม่มีปัญหานะคะ อันนั้นพี่อาจจะแบบว่า เอ๊ะ ทำไมย้ำองค์ที่หนึ่ง องค์ที่สองนะ เพราะเคยมีนะคะ เคยมีนะ หกของเราไม่เท่ากันนะ หนูจำได้นะคะ จำได้หลวงพ่อเงินตอนนั้น อ่า อันนี้รายการสุดท้ายนะคะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะ ก็ หนูอย่างที่บอกนะคะ ต้องขออนุญาตย้ำว่าองค์ที่หนึ่ง หรือรายการที่เท่าไหร่นะคะ เคยส่งมาแล้วนะคะ พี่นะ ไม่ตรงกันนะ แล้วลูกค้าก็รีบด้วยนะคะ รีบวางสายนะ ยังสื่อสารกันไม่ดีบอกองค์ที่หกนะ หนูก็นับหกมาจากข้างหน้าเลยนะ แต่พี่เขาเริ่มหกคนละองค์นะคะ อันนี้ต้อง พูดนะคะ ว่าเป็นเหตุการณ์จริงนะคะ เอาประสบการณ์จริงมาพูด นะคะ อ่า อันนี้รายการสุดท้ายนะคะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน ท้ายคลิปนะคะ หนูให้ชมช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะคะ สำหรับช่องยุ้ยพระบ้าน แล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ by ยุ้ย ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกัน แล้วใครสนใจรายการไหนนะ ก็โทรเข้ามาพูดคุยสอบถามราคากันได้นะคะ พี่ๆนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ